สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนธรรมชาติ ห้องเรียนที่จะทำให้น้องๆ เข้าใจธรรมชาติและป่าไม้ของเรามากขึ้น ห้องเรียนธรรมชาติกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช น้องๆ อยากรู้ไหมครับ ว่าผืนป่าอันกว้างใหญ่ให้ประโยชน์อะไรกับพวกเราบ้าง วันนี้พี่นกเงือกจะพาทุกๆ คนไปท่องป่ากัน ตามพี่นกเงือกมาเลยครับ น้องๆ คงเห็นสัตว์ป่าน้อยใหญ่ พืชพันธุ์นานาชนิด และต้นน้ำลำธาร ทุกๆ สิ่งที่อยู่ในป่าต้องอยู่กันอย่างเกื้อกูล ที่เราเรียกกันว่าระบบนิเวศไงครับ ไปดูกันดีกว่าว่าป่าไม้ให้อะไรกับใครบ้าง ดูนั่นสิ ครอบครัวนกได้ทำรังบนกิ่งไม้ ฮะ นั่นก็กระรอกน้อย กินผลไม้ป่าอร่อยเชียวละ เม็ดผลไม้ที่กระรอกกิน อีกหน่อยก็โตเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่ใช่แค่สัตว์ป่าที่ได้ประโยชน์จากป่า น้องๆ ที่อยู่ในเมืองก็ได้ประโยชน์เช่นกัน เพราะป่าช่วยป้องกันภัยธรรมชาติ อย่างน้ำท่วม ดินถล่ม หรือภัยแล้งได้ อีกทั้งยังเป็นแหล่งยารักษาโรค เป็นแหล่งต้นน้ำให้ชาวเมืองใช้ แถมเป็นที่ฟอกอากาศ ลดมลพิษให้โลกด้วย และถ้าน้องๆ อยากรู้ต่อไปอีกว่าป่าไม้ช่วยโลกของเราไว้ได้ยังไง ความลับอยู่ที่ต้นไม้ครับผม เชื่อไหมครับว่าทุกส่วนของต้นไม้มีประโยชน์กับเราทั้งสิ้น ใบไม้ที่เราเห็นน้องๆ รู้ไหมว่าสามารถดูดซับมลพิษต่างๆ ในอากาศเข้าไป และปล่อยก๊าซออกซิเจนที่บริสุทธิ์ออกมาได้ ใบไม้บางอย่างสามารถรับประทานและทำยารักษาโรคได้ด้วย ลำต้นของต้นไม้ เราก็สามารถนำไปใช้ในการสร้างบ้านและทำเครื่องใช้ต่างๆ ได้ ส่วนรากของต้นไม้ก็ช่วยดูดซับน้ำไว้ในดิน ทำให้เกิดเป็นแหล่งต้นน้ำ อุ้มน้ำไว้ให้เราใช้ในฤดูแล้ง และชะลอความรุนแรงของน้ำในฤดูน้ำหลาก ไม่ให้ท่วมบ้านเมืองได้ด้วยครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าป่าไม้มีประโยชน์กับทุกชีวิตบนโลก ทั้งในป่าและในเมือง พวกเราก็อย่าลืมช่วยกันดูแลผืนป่า ให้คงความสวยงาม อุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ พี่นกเงือกต้องไปก่อนละ บ๊ายบายครับ รุกป่า ล่าสัตว์ ตัดไม้ พบไฟป่า แจ้ง 1362 สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช